พี่สาวต้องการซื้อกระโปรงที่ชอบ เธอจึงฉวยโอกาสตอนที่พ่อออกไปทำงาน แอบย่องเข้ามาในบ้านบอกน้องสาว ว่าพ่อล้มในทุ่งนา แล้วพาน้องสาวไปที่ทุ่งนาหน้าหมู่บ้าน จากนั้นก็ให้เธอลงไปในทุ่งนาเพื่อพยุงพ่อขึ้นมา แต่ไม่คาดคิดว่าน้องสาวเพิ่งลงไปก็ถูกพวกค้ามนุษย์ทำให้สลบแล้วพาตัวไป พอตกเย็นพ่อกลับบ้านไม่เห็นน้องสาว ตอนนั้นพี่สาวเพิ่งกลับมาพร้อมกับกระโปรงใหม่ พ่อจึงถามเธอว่าน้องสาวไปไหน พี่สาวกลับโกหกอย่างใจเย็นว่าไม่ได้เห็น และบอกว่าอาจจะไปเล่นที่บ้านเพื่อนแล้วยังไม่กลับ พ่อฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกนั้นพลันท่วมท้นในใจ เขารีบหยิบไฟฉายออกไปตามหา แต่เขาหาทุกมุมในหมู่บ้านแล้ว ถามใครๆก็บอกว่าไม่เห็น ตอนนั้นเขาถึงรู้ตัวว่าลูกสาวหายไป แต่เขาไม่คิดว่าพี่สาวจะขายน้องสาว เวลาผ่านไป10 ปีในพริบตา ลูกสาวคนเล็กตอนนั้นโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ที่บ้านพ่อแม่บุญธรรมก็ไม่ได้ถูกทารุณ มีความน่ารักและเข้าใจตั้งแต่เกิด ทำให้พ่อแม่บุญธรรมมีความสุขมาก และยังด้วยความพยายามของตัวเอง ได้รับโควต้าไปศึกษาต่อต่างประเทศ ไม่เพียงแต่เรียนฟรี แต่ยังได้รับทุนการศึกษาจำนวนมาก เหตุผลที่เธอต้องพยายามขนาดนี้ ก็เพื่อวันหนึ่งจะได้ประสบความสำเร็จ เพื่อจะได้รวบรวมพลังจากทุกฝ่าย เพื่อค้นหาพ่อของเธอ ในขณะเดียวกันพี่สาวที่ชั่วร้าย ที่รักเงินตั้งแต่เด็กโตขึ้นยิ่งรังเกียจความจนและรักความรวย พ่อยอมขายเลือดเพื่อตอบสนองความทะนงตัวของเธอ แต่กลับไม่ได้รับความกตัญญูจากเธอเลย เพียงพริบตาเดียวก็ผ่านไปอีก10 ปี หลังจากที่พ่อรู้ว่าพี่สาวจะแต่งงาน เขาก็ขายทุกอย่างที่ขายได้ในบ้าน ขายทั้งหมดเพื่อเป็นสินสอดให้เธอ แต่กลับไม่ได้รับความซาบซึ้งจากลูกสาวเลย ไม่เพียงแค่นั้น จนถึงตอนนี้เขายังไม่เคยเห็นหน้าลูกเขยเลย ทุกครั้งที่เขาพูดถึงการอยากเจอหน้า พี่สาวก็มักจะหาข้ออ้างต่างๆ นานา จริง ๆ แล้วเธอรังเกียจพ่อที่มาจากชนบทจะทำให้เธออับอาย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอมักจะคุยโวต่อหน้าแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ ว่าพ่อของเธอเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ในขณะนั้นน้องสาวที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศก็กลับมาบ้าน และสิ่งแรกที่เธอจะทำก็คือการหาครอบครัวของเธอ บังเอิญว่าบริษัทที่พี่สาวผู้ใจร้ายทำงานอยู่ ก็เป็นธุรกิจในเครือของน้องสาว ในวันนั้นเธอมาตรวจสอบบริษัท และพบกับพ่อโดยบังเอิญในห้องโถง เธอจำคนนี้ได้ทันที รู้สึกคุ้นเคยมาก จึงรีบวิ่งตามออกไป แต่พ่อได้หายไปจากสายตาของเธอแล้ว เมื่อเธอมาถึงครัวเพื่อตรวจสอบความสะอาด เห็นถุงมันฝรั่งบนพื้น ความทรงจำในวัยเด็กก็ผุดขึ้นมาในใจทันที ทำให้เธอมั่นใจว่าคนที่ส่งมันฝรั่งคือพ่อของเธอ เพราะสติกเกอร์รูปหัวใจบนมันฝรั่งนี้ เป็นความลับเล็กๆของเธอกับพ่อในวัยเด็ก เธอรีบถามว่าคนที่ส่งมันฝรั่งอยู่ที่ไหน ผู้จัดการบอกเธอว่าเพิ่งออกไปไม่นาน ผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งตามออกไปเหมือนคนบ้า ไม่แปลกใจที่เธอวิ่งไปเจอความว่างเปล่าอีกครั้ง ขณะที่เธอกำลังท้อแท้ กลับบังเอิญเจอพ่อเข้า หลังจากที่ทั้งสองได้พูดคุยกัน สัญชาตญาณของผู้หญิงบอกเธอว่า คนตรงหน้านี้คือพ่อของเธอ แต่เธอไม่ได้รีบที่จะยอมรับ แต่ให้ผู้ช่วยไปตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันขั้นสุดท้าย ในขณะเดียวกันพี่สาวใจร้าย แฟนหนุ่มชาวต่างชาติของเธอบอกว่าพ่อแม่มาแล้ว การอยู่โรงแรมตลอดเวลาก็ไม่ใช่ทางออก ก็เลยคิดจะซื้อบ้านให้พ่อแม่อยู่ แต่ตอนนี้เงินไม่พอ ยังขาดอีก1 ล้าน อยากให้เธอเติมเงินส่วนนี้ พี่สาวที่ทำตัวเป็นคนรวยตลอดเวลาได้ยินก็ช็อก จากนั้นเพื่อไม่ให้เปิดเผยตัวตน เธอก็บอกว่าจะกลับบ้านไปปรึกษาพ่อ พอตกกลางคืนเธอก็แอบไปหาพ่อ แล้วก็เริ่มแสดงอย่างเต็มที่ อยากหลอกเอาไตของพ่อ อ้างว่าเธอเป็นโรคไตวาย ชีวิตกำลังจะสิ้นสุด พ่อที่รักลูกมากบอกทันทีว่าไม่ต้องกังวล ตัวเองยินดีให้ไตกับเธอ วันรุ่งขึ้นก็พาพ่อไป มาที่โรงพยาบาลเพื่อจับคู่กับผู้ซื้อ ผู้ซื้อบอกเธอว่าการจับคู่สำเร็จแล้ว อีก1 เดือนก็สามารถจัดการผ่าตัดได้ และได้จ่ายเงินมัดจำล่วงหน้า1 ล้านหยวน พี่สาวที่ชั่วร้ายดีใจมากทันที รีบหลอกล่อพ่อ ให้เซ็นในหนังสือยินยอมบริจาค จากนั้นก็เอาเงินไปให้พ่อแม่ของแฟนหนุ่มซื้อบ้านหนึ่งหลัง ในขณะเดียวกันน้องสาวก็ได้รับข้อมูลทั้งหมดของพ่อ เธอรีบจัดการให้คนไปทำการตรวจ DNA ตอนนั้นผู้ช่วยบอกเธอว่าพี่สาวของเธอจะต้องแต่งงานในอีกไม่กี่วัน ผู้หญิงฟังแล้วรู้สึกดีใจมาก ทันทีที่ได้ยินก็เลื่อนตำแหน่งพี่สาวเป็นรองประธานกลุ่มบริษัท และวางแผนที่จะพบกับพ่อในงานแต่งงาน แต่เมื่อเธอมาถึงสถานที่จัดงานแต่งงาน เห็นการกระทำของพี่สาวที่ชั่วร้าย รู้สึกอยากจะฆ่าเธอเลยทีเดียว ฉันต้องขอบคุณพ่อแม่ของเจสัน
爸爸妈妈。
ขอบคุณที่ให้กำเนิดคนหนึ่ง กล้าหาญใจดีและมีความรับผิดชอบ ผู้ชายที่ฉันสามารถพึ่งพาได้ตลอดชีวิต คำพูดนับพันก็ไม่สามารถบรรยายคำขอบคุณได้ ลูกอม พวกเราชาวเซี่ยกัว กราบไหว้เฉพาะบรรพบุรุษฟ้าดินและพ่อแม่ การกราบไหว้พวกต่างชาติ ไม่มีศักดิ์ศรีเลย ไม่สมควรอย่างยิ่ง อยากกราบก็กราบ นั่นแหละ ที่อเมริกาไม่มีการกราบไหว้ใช่ไหม ทำไมมาถึงเซี่ยกัว กลับต้องให้ชาวเซี่ยกัวกราบไหว้พวกเขา ใช่แล้ว สุดท้าย ฉันอยากขอบคุณคนที่สำคัญที่สุดคนหนึ่ง นั่นก็คือพ่อของฉัน
父亲。
แม่จากฉันไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก แต่คุณดูแลฉันอย่างดี ทำให้ฉันไม่เคยรู้สึกว่าขาดความรักจากใครเลย ฉันป่วยบ่อยตั้งแต่เด็ก หมอ คุณพาฉันไปหาหมอกี่ครั้งแล้ว ดูแลฉันอย่างดี จนฉันหายดี คุณก็ล้มป่วย ตั้งแต่เด็กจนโต สิ่งที่เด็กคนอื่นมี ฉันก็มี คุณไม่เคยทำให้ฉันรู้สึกขาดแคลน ฉันจำได้ว่าตอนนั้น ฉันเห็นกระโปรงดอกไม้ที่สวยเป็นพิเศษ คุณวิ่งทั่วทั้งเมืองไหเฉิง เพื่อซื้อมาให้ฉัน ฉันเอาแต่ใจและไม่เข้าใจอะไร อารมณ์เสีย งอแงอยากกินขนมปังจากศูนย์บริจาคเลือด คุณก็ไปบริจาคเลือดครั้งแล้วครั้งเล่า เพียงเพื่อเอาขนมปังชิ้นหนึ่ง เพื่อให้ฉันมีความสุข ต่อมาเมื่อขึ้นมัธยมปลายฉันมีจิตใจขบถมาก
比重。
ไม่ชอบใกล้ชิดกับคุณ ไม่ให้คุณรับส่งไปโรงเรียน แต่คุณกังวล ฉันเป็นผู้หญิง อาจเจออันตรายบนถนน คุณก็แอบตามหลังฉัน จนกว่าฉันจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยคุณถึงจะจากไป ที่รัก พ่อ ถ้าไม่มีการเสียสละของคุณ ก็จะไม่มีฉันในวันนี้ วันนี้ ลูกสาวของคุณจะแต่งงานแล้ว ฉันอยากเชิญคุณขึ้นเวที เพื่อเป็นพยานในช่วงเวลาสำคัญนี้กับฉัน พ่อ กตัญญูมาก ใช่ พ่อ ผู้ชายคนนี้คือใคร ฉันจำได้จากข้อมูล หานจื้อหยงคือ พ่อแท้ๆของหานชิง ชิงชิง พ่อของเจ้าสาวดูแลตัวเองดีมาก ดูแล้วมีบุคลิกที่ไม่ธรรมดา นั่นแน่นอนอยู่แล้ว เขาเป็นประธานบริษัทต่างชาติ อาศัยอยู่ในอเมริกามานาน นี่เป็นงานแต่งงานของลูกสาว ถึงได้กลับประเทศเป็นพิเศษ เจสัน วันนี้ฉัน มอบลูกสาวสุดที่รักของฉันให้กับคุณ คุณต้องไม่ทำให้เธอผิดหวังนะ ลุงไม่ต้องกังวล ผมจะดูแลแคนดี้อย่างดีแน่นอน ตามธรรมเนียมของประเทศเรา ตอนนี้คุณควรเรียกผมว่าพ่อ ได้ครับพ่อ ท่านฟัง รอผล DNA ก่อนเถอะ พ่อความกรุณาที่ท่านเลี้ยงดูผม ผมไม่สามารถตอบแทนได้ ผมทำได้เพียง ตอบแทนท่านด้วยวิธีที่จริงใจที่สุด พ่อการคำนับครั้งแรกนี้ เพื่อขอบคุณที่ท่านให้ชีวิตผม ชิงชิง การคำนับครั้งที่สองนี้ เพื่อขอบคุณที่ท่านเลี้ยงดูผมจนเติบโต สอนให้ผมรู้จักก้าวหน้าและเข้าใจเหตุผล ชิงชิงคุณกำลังคำนับใครอยู่ การคำนับครั้งที่สามนี้ ขอบคุณท่าน ในทุกช่วงของการเติบโตของผม ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจหรือวัตถุ ท่านได้มอบให้ผม ความห่วงใยและการดูแลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในอดีตท่านเป็นที่พึ่งที่ใหญ่ที่สุดของผม ต่อไปผมจะเป็นที่พึ่งของท่าน
依靠。
เรียบร้อยแล้วชิงชิง ลุกขึ้นเร็ว นี่ทำอะไรนะ พอแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นใครนะ ชิงชิงเธอกำลังทำอะไร
做什么？
เกิดอะไรขึ้น คุณเป็นใคร คุณมาที่นี่ได้ยังไง ชิงชิง ทำไมเธอต้องกราบเขา
哦，啊！
ถามเธออยู่นะเธอเป็นใคร
谁呀？
ฉันนึกออกแล้ว คุณก็คือคนนั้นในวันนั้น ชายแก่ในโรงแรมนั่นใช่ไหม ฉันไม่ใช่ชายแก่ ฉันเป็นพ่อแท้ๆของเขา เป็นพ่อตาจริงๆของคุณ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่รู้ แคนดี้นี่มันเรื่องอะไร ฉันไม่รู้จักเขาเลย เธอบอกว่าเธอไม่รู้จักเขา ชิงชิง เธอบอกว่าเธอไม่รู้จักฉัน ฉันจะรู้จักคนอย่างคุณได้ยังไง คนแก่และขาพิการแบบนี้ ใช่ไหมพ่อ ใช่ ชายแก่มาจากไหน อยากมาสร้างความสัมพันธ์ ไม่ดูตัวเองบ้างเลย คุณยังกล้าแอบอ้างเป็นฉันอีก ชิงชิง ฉันเป็นพ่อแท้ๆของเธอ ทำไมเธอไม่ยอมรับฉัน ปล่อยมือสกปรกของคุณ ชุดแต่งงานของแคนดี้ แต่นี่เป็นของสั่งทำพิเศษ ถึงแม้ว่าคุณจะทำงานทั้งชีวิต ก็ยังจ่ายไม่ไหวแม้แต่เพชรเม็ดเล็กๆไปให้พ้น คุณบอกว่าคุณเป็นพ่อของแคนดี้ เป็นไปได้ยังไง เขาเป็นประธานบริษัทที่ติดอันดับ500บริษัทชั้นนำ พอเขายื่นมือมาก็ให้เรา500,000เป็นสินสอดเตรียมงานแต่ง แล้วยังให้บ้านเรา1 ล้าน นี่คือสิ่งที่คุณทั้งชีวิตก็หาไม่ได้ เงิน ธนาคารมีบันทึกไว้หมด พวกคุณดูนี่500,000นี้ฉันโอนให้หานชิง คุณคิดว่าถือกระดาษใบเดียวโอนเงิน ก็สามารถปลอมตัวเป็นพ่อตาฉันได้เหรอ คุณทำอะไรนะ ฉันว่าตาแก่นี่อยากได้เงินจนบ้าแล้ว จริงๆแล้วพวกคุณคนเสียจนถึงกระดูกเลย ทั้งหมดก็เป็นพวกหลอกลวงแบบเขา
骗子！
แคนดี้เป็นรองประธานของหยุนติ่ง เธอก็ไม่น่าจะมีพ่อแบบนี้ ตาแก่ก่อนที่คุณจะหลอกคน คุณไม่รู้เหรอ ชี้ใส่กระจกดูตัวเองหน่อย ชิงชิง คุณบอกพวกเขา500,000นี้ใครให้คุณกันแน่
谁给你的？啊！
ถ้าคุณรู้จักสถานการณ์ก็รีบไปซะ อย่ามายุ่งกับงานแต่งงานของฉัน ไม่งั้นฉันจะไม่เกรงใจคุณแล้ว ชิงชิง ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับฉันล่ะ
啊！
คุณลืมไปแล้วหรือว่าคุณเคยเป็นโรคไตวาย ฉันไม่คิดเลย ก็เซ็นสัญญานั้นไปแล้ว ฉันไม่รู้เลยจริงๆ คุณกำลังพูดอะไร นี่ คุณดูสิ ตอนที่คุณเป็นโรคไตวาย ฉันเซ็นหนังสือบริจาคอวัยวะนี้
器官捐献书。
บนนี้สามารถพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือดของเราได้
呸！老乞丐！
คุณยังสาปแช่งภรรยาฉันอีก คุณบอกว่าเธอเป็นโรคไตวาย เราตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานแล้ว ร่างกายของแคนดี้แข็งแรงมาก ในนี้มีหลักฐานชัดเจน เขียนไว้อย่างชัดเจน ฉันหานจื้อหยงยินดีบริจาคไต บริจาคให้หานชิง เพื่อรักษาโรคไตวาย คุณดูตัวเองสิ ที่นี่มีลายเซ็นของแคนดี้ไหม แม้แต่ฉันที่เป็นคนอเมริกันยังรู้เลย นี่คือการซื้อขาย ไม่ใช่การบริจาค คุณรับเงินมัดจำ10,000เอง คุณยินยอมขายให้หลี่ต้ากุ้ย
贵。
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เงินมัดจำ1 ล้าน นี่คือสิ่งที่พวกคุณพูดเมื่อกี้1 ล้านสำหรับซื้อบ้าน มาจากตรงนี้
亲情。
คุณวางแผนอย่างรอบคอบ ให้พ่อเสี่ยงชีวิตครึ่งหนึ่งเพื่อช่วยคุณ ก็เพื่อ ซื้อบ้านให้สามีที่ดีของคุณใช่ไหม
方总，
คุณฟังรออีกหน่อยเถอะ ชิงชิง ฉันขายบ้านและที่ดินของครอบครัว ขายหมดแล้ว เพื่อรวบรวมสินสอดให้คุณ แต่คุณล่ะ หลอกฉันตั้งแต่ต้นจนจบ ยังหาคนมาปลอมตัวเป็นฉัน คุณไม่เคยคิดเลย ให้ฉันเข้าร่วมงานแต่งงานของคุณใช่ไหม ฉันไม่รู้เลย คุณพูดอะไร ไปให้พ้น งานแต่งงานของฉัน ไม่ใช่ศูนย์ช่วยเหลือ คนแก่คนไหนก็เข้ามาขอทานได้ คุณ ไปให้พ้น รปภ. รปภ.เอาคนแก่คนนี้ออกไป
赶出去！
ชิงชิง คุณไม่คิดจะยอมรับพ่อจริงๆหรือ ฉันเลี้ยงดูคุณมาด้วยมือของฉันเอง ชิงชิง ไปให้พ้นไอ้ของไร้ค่า คนแก่คุณไม่ยอมไปใช่ไหม ทำให้พิธีแต่งงานของฉันวุ่นวายไปหมด วันนี้ฉันต้องสั่งสอนเธอให้ดี เจสัน แคนดี้เธอกลัวอะไร พวกเราขุนนางอเมริกา ในประเทศของพวกเธอ มีเอกสิทธิ์ทางการทูต ถ้าฉันฆ่าชายแก่คนนี้ ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรฉัน ไม่ได้ฉันทนไม่ไหวแล้ว ถึงแม้หานจื้อหยงจะไม่ใช่พ่อของฉัน ฉันก็ไม่สามารถทนดูเธอ รังแกคนแบบนี้ได้ คุณฟังดูนี่ ผล DNA ออกมาแล้ว เขาเป็นพ่อของฉันจริงๆ หยุดมือ ฉันอยากเห็นว่าใครกล้าแตะต้องเขา